20
20อ่ะ
อ่า
เอออันนี้
อันนี้
3อันอ๋อ
สาม
3อัน3อัน60อ่ะ
60
50ได้ไหม
ไม่ได้
50ได้
ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
จ้วง เดิมชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ตง จ้วงเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศจีน ภาษาประจำชาติคือภาษาจ้วง ซึ่งอยู่ในสาขาจ้วงใดของตระกูลภาษาจ้วงตง ของตระกูลภาษาจีน-ทิเบต ชนชาติจ้วงมีต้นกำเนิดมาจากซิ่วและลั่วเยว่โดยตรง ซึ่งอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของเขตหลิงหนาน ซึ่งบันทึกไว้ในบันทึกประวัติศาสตร์ของชนชาติฮั่น ในยุคก่อนราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ฉิน และราชวงศ์ฮั่นมีชาวจ้วงใน 31 มณฑลปกครองตนเอง ภูมิภาคและเทศบาลขึ้นตรงต่อรัฐบาลกลางในประเทศ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ทางตอนใต้และทางตะวันออก เริ่มจากมณฑลเหลียนซานจ้วงและเย้า ปกครองตนเองของมณฑลกวางตุ้ง ไปจนถึงเขตปกครองตนเองเหวินซานจ้วง และแม้วของมณฑลยูนนานใน ทางตะวันตกไปถึงเขตคองเจียงของเฉียนตงหนาน เหมียว และเขตปกครองตนเองดงของมณฑลกุ้ยโจวทางเหนือ และถึงอ่าวเป่ยปู้ทางใต้ เขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงเป็นเขตกระจายพันธุ์หลักของชนชาติจ้วง ชาวจ้วงส่วนหนึ่งก็สนใจประเทศไทย พวกเขาก็ชอบเสพสื่อข่าวสารเมืองไทยดูหนังไทยชอบเที่ยวเมืองไทย ไม่แตกต่างจากคนลาวคนไทยใหญ่และคนกัมพูชา ที่ชอบเสพข่าวสารจากเมืองไทย วันนี้แอดแปลคอมเมนต์ชาวจ้วง จากคลิปหนุ่มชาวจ้วงมาเที่ยวเมืองไทย พูดคำจ้วงชื่อสินค้ากับแม่ค้าที่พูดภาษาไทย โดยเจ้าของคลิปวิดีโอดังกล่าวได้ระบุว่า มาเที่ยวเมืองไทยลองใช้ภาษาจ้วงคุยกับแม่ค้าไทย ผลสรุปว่าการพูดภาษาจ้วงในประเทศไทยนั้นใช้ได้จริง ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆในการสื่อสาร คลิปนี้ได้ลงในสื่อสังคมออนไลน์จีนเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา มีคนจ้วงเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนไม่น้อย วันนี้แอดเลยแปลคอมเมนต์ชาวจ้วงมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้ง บทความทั้งหมดแปลมาจากภาษาจีน โดยใช้ Google ช่วยแปล บรรยายเสียงโดยปัญญาประดิษฐ์ อาจมีคำผิดเพี้ยนไปบ้าง ต้องขออภัย มาลองฟังมุมมองชาวจ้วงท่านแรกกันครับ
มันน่าอายที่ฉันจะบอกว่าฉันคนสัญชาติจ้วง ฉันฟังภาษาจ้วงได้แต่พูดไม่ได้แล้ว
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
คือความจริงตอนนั้นผมดูละครไทยครั้งแรก แล้วพบว่าคำพูดในละครตรงกับภาษาถิ่นผม ผมเลยนึกว่าเป็นเสียงพากย์ที่เราใช้ภาษาจ้วงพากย์
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ก็บอกแล้วว่าคุณต้องไปเมืองไทยเที่ยวได้โดยไม่มีอุปสรรคทางภาษา
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
คุณแน่ใจหรือว่าคุณเข้าใจบทสนทนาจริง เคยไปที่กรุงเทพ 2-3 ครั้ง พ่อของเพื่อนชาวกวางสีลงจากเครื่องถามทางเจ้าหน้าที่ คนหนึ่งพูดจ้วงอีกคนพูดกรุงเทพไม่รู้ว่าอีกคนพูดว่าอะไร
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ต้องดูภาษาจ้วงแต่ละที่ด้วยภาษาจ้วงในบ้านเกิดของฉันกุ้ยโจวแตกต่างออกไป
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันคิดว่าทั้งชั้นเรียนของเราดูเรื่องโซดีแอคของเฉินหลงในตอนนั้น และทั้งชั้นเรียนหัวเราะหนักมากกับท่อนที่ใช้ภาษาไทย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันไปประเทศไทยกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันในปี 2019 และไปประเทศไทยด้วยตัวเองเพื่อหารถบัสไปกรุงเทพและพัทยา และใช้เงิน 3,000 หยวนสำหรับตั๋วเครื่องบิน
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
คนหนานหนิงสู้หนิงเข้าใจภาษาในวิดีโอได้ดี
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
คุณสามารถเข้าใจซีรีส์หนังไทยได้โดยไม่ต้องมีคำบรรยาย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันไปประเทศไทยและฉันไม่จำเป็นต้องมีล่ามช่วยแปล
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
นี่คือภาษาจ้วงของเขตไปเซ่เทียนหลินใช่ไหม
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันสามารถเข้าใจได้เล็กน้อย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันไม่กล้าพูดอะไรสักคำแม้ว่าจะสื่อสารภาษาจ้วงได้
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
สามีของฉันจากฉงจั่วไม่เข้าใจคำพูดนี้ แต่ฉันเข้าใจอย่างถ่องแท้
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
โอเคฉันเข้าใจ ได้ยินหมดเหมือนว่าไปไทยจะสื่อสารได้โดยตรง
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
เที่ยวไทยประหยัดเงินได้50 เซนต์ต่อวัน ฉันคิดว่าฉันพูดภาษาไทยได้
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
แฟนบอกว่าจะพาฉันไปประเทศไทย เพื่อสื่อสารกับพวกเขาในอนาคต
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
สรุปคำจ้วงใช้สื่อสารได้จริงในประเทศไทย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันเสียใจที่ไม่ได้เรียนจ้วงกัวจากแม่ของฉัน เพื่อนร่วมชั้นมัธยมปลายบางคนของฉันได้เรียน ไม่คิดว่าภาษาเล็กๆของฉันยังมีในเมืองไทย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันเป็นคนจ้วงฉันเข้าใจนิดหน่อย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
คำพวกนี้คล้ายกับคำจ้วงของฉันมาก
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ทำให้ฉันอยากไปประเทศไทยมากขึ้น หลังจากฉันเห็นวิดีโอชื่อทุเรียนและวิดีโอนี้ของคุณ
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ให้ฉันบอกคุณว่าบ้านเกิดของฉันคือเมืองดองเมน เมืองฟุซุอิเมืองชองซูโอ ภาษาถิ่นดองเมนจวงของเราแตกต่างจากงานแสดงสินค้า บนภูเขาโดยรอบวิกซูและซักสุ ภาษาถิ่นจวงของคุรองฟุซุอี เทียบเท่าภาษาจ้วงบางภาษาแตกต่างจากหมู่บ้าน และมีภาษาจ้วงหลายประเภท ตัวอย่างเช่นภาษาจ้วงของแชงกลินและดองแลน พูดเร็วมากจนฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาพูดว่าอะไร
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
แต่ฉันยังสามารถเดาได้ว่าพวกเขาหมายถึงอะไร เมื่อฉันตั้งใจฟังเพราะภาษาแม่ของฉันเป็นภาษาจ้วงเหมือนกันหมด
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
แต่ภาษาจ้วงของเหอชื้อไปเซอร์ไม่เหมือนกัน กินไหม ดื่มไวน์ คุณนอนหรือยัง ว่าจะไปที่ไหนฉันคิดว่าหมูเป็ดและไก่ โดยพื้นฐานแล้วเหมือนกันฉันเข้าใจความหมายทั่วไป คำทักทายประจำวันบางคำแตกต่างกัน ฉันไปเหอชือเพื่อพูดภาษากุ้ยหลิวและจ้วง
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ให้ตายเถอะ มันเหมือนกับที่เราพูดที่กวางซี
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
เหมือนกันจริงๆไปที่ประเทศไทยการสื่อสารที่ปราศจากอุปสรรค
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ภาษาจ้วงพื้นเมืองของฉันแตกต่างออกไปเล็กน้อย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันคงเหมาะสมที่จะเที่ยวในประเทศไทย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันคิดว่าไม่มีอุปสรรคในการสื่อสารเมื่อฉันไปประเทศไทย คราวนี้ฉันอธิบายไม่ถูกว่าทำไม คนกวางสีถึงพูดเหมือนภาษาไทย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
อยากไปทำงานที่ไทยเบื่อจะตายอยู่บ้าน
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
สามารถสื่อสารคำศัพท์พื้นฐานของไปเซอร์จวงได้ แต่คำและชื่อท้องถิ่นบางคำแตกต่างกันและสื่อสารได้ยาก
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
เคยได้ยินอาจารย์พูดว่าภาษาไทยเป็นสาขาหนึ่งของภาษาจ้วง
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ใครพูดจ้วงได้ก็จะเข้าใจภาษาไทย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันเข้าใจได้โดยไม่ต้องมีคำบรรยาย แม้ว่าครอบครัวของเราจะพูดภาษาพื้นๆ
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันสงสัยว่าทำไมเหมือนกับที่เราพูดทุกประการ
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ทั้งสองภาษามีความคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันมากนัก หลังจากพูดประโยคยาวๆแล้วจะมีความแตกต่างกันมาก
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันอายุ 80 ปียังพูดจ้วงกัวได้ แต่ลูกชายของฉันแทบจะไม่เข้าใจเลย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
โชคดีที่ฉันยังพูดจ้วงได้บ้างเล็กน้อย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันมีนัดหมายสำหรับการเดินทางมาประเทศไทยในอนาคต
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ในวิดีโอนั้นเหมือนกับจ้วงในเมืองของเราทุกประการ ฉันเข้าใจทุกอย่าง
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
เข้าใจอย่างถ่องแท้สื่อสารกันได้จริงๆฉันไปที่นั่นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันฟังภาษาจ้วงมากว่า 20 ปีแล้วก็ยังไม่เข้าใจ
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
เมื่อไรจัดทริปไปเมืองไทยฉันจะใช้ความสามารถในภาษาไทยของฉัน
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ชาวจ้วงของฉันสามารถฟังหรือพูดได้ เหมือนกับจวงหัวแป๊ะเลย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันเป็นชาวจ้วงแต่พูดภาษาจ้วงไม่เป็นน่าเสียดาย
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันเข้าใจจริงๆไปไทยไม่มีปัญหาเรื่องภาษา การสื่อสารที่ปราศจากสิ่งกีดขวาง
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
บทสนทนานี้ฉันคิดว่าฉันทำได้
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันสามารถพูดได้ ฉันคิดว่าฉันก็ทำได้เหมือนกัน
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
มันมีอิทธิพลนิดหน่อยถ้าคุณอยู่ใกล้ฉัน ฉันมาจากกวางสีและฉันสามารถฟังมันได้
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
ฉันเข้าใจสิ่งนี้แต่ฉันพูดไม่ได้
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
เข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไงไปไทยกันเถอะ
มุมมองชาวจ้วงท่านต่อไปครับ
เมื่อคุณไปประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีล่ามไปด้วย
มุมมองชาวจ้วงท่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ
เมื่อคุณสามารถพูดคำเหล่านี้ได้จะสื่อสารได้ไม่ยาก ส่วนตัวเลขเหมือนกับจ้วงของเราทุกประการ
20 20อ่ะ อันนี้3มันอ๋อ3มัน3มัน60อ่ะ
60
50ได้ไหม
ไม่ได้
50ได้ ได้ได้ 60 5 6
เอาพริกไหม
เอาเหรอ
把刀满楼嘞，根根都是背囊哎，背囊问你马汉那，要经探作流嘞，你ไปถอยลายโลน้องเป็นเย็นลายโลกำมันบุยเงกอันโหกินยากินลงไป ไอเอ็ดปุยกินลงไปจบไม่ทันชิงไอลายโล。